และนี่คือสีผมที่เราได้ในราคา 1,500 บาทค่ะ
หลังทำหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดูสภาพสิ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กันเน่นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเน่นะคะจะพาทุกคนไปทำสวยค่ะทุกคน ก็นะดูสภาพสิ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปทำผมแล้วก็ไปทำหน้าค่ะ ก็คือคลิปนี้นะ เราจะมาแบบชี้เป้าร้านถูกค่ะ ทุกคนจะบอกว่าร้านที่จะพาไปนะคะ ทั้งสองร้านเลย เป็นร้านถูกและดีค่ะ ทั้งทำผมแล้วก็ทำหน้าเลยนะคะ ส่วนจะเป็นที่ไหนนะคะ ติดตามได้ในคลิปเลยค่ะ แต่ว่าก่อนไปดูนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ขอคนละหนึ่ง subscribe นะคะ เราก็ไปดูคลิปกันดีกว่าค่ะ ไป วันนี้นะคะเรามาทำผมกันที่ร้าน Rapi Rabi ค่ะ ร้านเดิมเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเป็นสาขาใหม่สาขาสีลมนะคะ ภายในตกแต่งสไตล์มินิมอลนะคะ เวลาจะทำผมเนาะต้องขึ้นไปข้างบนชั้น 2 นะคะ แล้วก็นี่นะคะเป็นสภาพผมเนตก่อนทำนะคะ ที่นี่นะคะเขามีแมสให้เปลี่ยนด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ก่อนทำนะคะ ช่างนะจะพาเราไปล้างผมนะคะ พอล้างผมเสร็จนะคะ เขาก็จะเอาวัสลีนนะคะ มาทาบริเวณกรอบผมของเราค่ะ เพื่อที่จะให้สีผมนะคะ ไม่ติดกับตัวหนังศีรษะของเรานั่นเองค่ะ แล้วพอเสร็จนะคะ ก็จะฉีดสเปรย์กันผมเสียค่ะ แล้วก็ตามด้วยเป่าไดร์ค่ะทุกคน มาเริ่มทำสีผมกันเลยจ้า ของเน่นะคะ ช่างนะคะ จะทำบริเวณโคนก่อนเนาะ เพราะว่าโคนเน่นะคะ ขึ้นมาแบบเยอะมากแล้ว แล้วก็โคนดำมาก ถ้าเทียบกับข้างล่างที่แบบมีสีผมอยู่แล้วนะคะ จะบอกว่าก่อนทำนะคะ เรานะคะให้ช่างดูเล็บก่อนทำสีผมนะคะ ก็คือคุยกับช่างให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคนว่าเราอยากได้สีผมประมาณไหนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเล็บให้ช่างเนี่ยก็จะได้เข้าใจตรงกันได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ว่าสีผมที่เราอยากได้เป็นสีผมแบบไหนช่างก็จะเห็นภาพมากขึ้นนะคะ แนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครคิดไม่ออกนะว่าแบบอยากได้สีผมแบบไหนให้ save ref มานะคะ แล้วก็ให้ช่างดูเนาะจะได้แบบไม่ผิดเพี้ยนจากที่เราอยากได้ค่ะ พอย้อมตรงช่วงโคนเสร็จนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ช่างก็จะย้อมตรงช่วงปลายต่อค่ะ ทั่วๆเส้นผมเลยค่ะ
อันนี้นะคะก็ทำสี เสร็จแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวทิ้งผมไว้นะคะ 20 นาทีเนาะแล้วก็จะบอกว่าเมื่อกี้ที่สำคัญก็คือเขามีแมสให้เปลี่ยนด้วย ลุ้นเดี๋ยวเราลุ้นสีกัน
ครบ 20 นาทีแล้วจ้า ได้เวลาล้างผมกันแล้ว นี่นะคะ ช่างก็พาเน่นะคะ ไปล้างผมค่ะ ทุกคนก็คือไปสระผมนั่นเองค่ะ หลังจากที่ครบเวลาตามกำหนดนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นสีผมกันว่าเป็นยังไง จะบอกว่าที่นี่นะเขาสระผมดีมากทุกคนเพลินมากแล้วก็ฟินมากค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขาทำทรีทเมนต์ให้ด้วยค่ะทุกคน ระหว่างทำทรีทเมนต์นะคะ เขาก็จะนวดศีรษะให้เราด้วยค่ะทุกคนผ่อนคลายสบายมาก
แถมตบท้ายด้วยการประคบผ้าอุ่นค่ะ จะบอกว่าฟินสุดๆไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ช่างก็จะเป่าไดร์ให้เราตามปกติค่ะทุกคน โดยที่ที่นี่นะคะ สามารถเลือกเองได้ค่ะว่าจะให้ช่างนะคะม้วนไดร์ให้หรือว่าเรานะคะ จะเป็นคนทำผมเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะจะให้ทางร้านนะคะ เป็นคนเป่าผมแล้วก็ม้วนลอนให้เรานะคะ ก็จะบวกเพิ่ม 300 จากราคาทำสีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเองนะคะ ก็จะจ่ายแค่ 1,500 บาทค่ะ ทางร้านนะคะ แนะนำว่าหลังจากทำสีไปแล้วนะคะ ให้งดสระผมนะคะ แล้วก็ผมนะงดโดนน้ำ2วันนะคะ ทุกคนหลังจากวันที่ทำสีนะคะ หลังจากนั้นก็คือสระไดร์ได้ตามปกติเลยนะคะ แนะนำว่าถ้าคนทำสีแอชแบบนี้นะคะ ให้ใช้แชมพูม่วงควบคู่ไปด้วยค่ะ เพื่อที่จะทำให้ผมนะคะ คงความเทาแล้วก็มีความเฟดด้วยค่ะทุกคน และนี่คือสีผมที่เราได้ในราคา 1,500 บาทค่ะ สีแอชสวยถูกใจมากๆเลยค่ะ ไปทำหน้าต่อกันเลยจ้า วันนี้นะคะ เราไปทำหน้ากันที่คลินิกหมอพงษ์นะคะ อยู่แถวถนนจันทน์ค่ะทุกคน ข้างในคลินิกนะคะ ตกแต่งหรูหราสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็สะอาดมากๆด้วยค่ะ ได้เวลาทำหน้าเราจ้า มาถึงนะคะ เขาก็จะให้เราคลีนหน้าเป็นอย่างแรกเลยนะคะ เพราะว่าใครที่แต่งหน้ามานะคะ ก็ต้องทำความสะอาดหน้าก่อนเนาะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ จะทำการกดสิวค่ะทุกคน ก็ระยะเวลาตรงนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีสิวมากหรือมีสิวน้อยนะคะ จริงๆอ่ะเน้นมีทำเลเซอร์ก่อน แต่ว่าเสียดายอดถ่ายมาทุกคน เพราะว่าไปคนเดียวเขาเลยไม่ให้ถ่ายนะคะ เพราะว่าต้องปิดตาเนาะหลังจากทำเลเซอร์เสร็จนะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมผลักวิตามินผิว Aura Cool ต่อค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้ผิวเรานะคะ ขาวกระจ่างใสค่ะ เวลาทำนะคะ จะรู้สึกเย็นๆที่หน้าค่ะ บอกเลยว่าเย็นสบายผิวมากๆเลยค่ะ
นี่ทุกคนหลังทำหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดูสภาพสิ โดนเลเซอร์ลืมเลย เนี่ยก็จะมีรอยแดงๆนิดหน่อยที่รอยยิงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอยมันก็จะหายไปนะทุกคนประมาณแบบวันสองวันอะไรเงี้ยมันก็หายแล้ว ก็โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยไปก่อนแล้วนะคะ ไว้คลิปหน้านะ เจอกันใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ลากันไปด้วยหน้าเย็นๆแบบนี้แหละ